นี่นะครับ ก็นี่นะนะครับดูก่อนลงกล้องนะครับผมนี่ นะครับ ก็นะครับเนาะเรามาลงกล้องกันนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับรุ่นรศสองร้อยนะครับนะพิมพ์เสมาเล็กนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับสร้างปีสองห้าสองห้านะครับผม นี่นะครับเนาะดูนะครับธรรมชาติเนื้ออัลปาก้านะครับของพระปีสองห้าสองห้านะครับนี่ พระดีพิธีใหญ่นะครับและพิธีปลุกเสกก็ใหญ่นะครับแล้วก็เสกที่อุโบสถวัดช้างให้นะครับ ดูนะครับเนาะดูหน้าท่านนะครับดู เหรียญตึงนะครับเนาะเหรียญไม่บวมนะครับธรรมชาติเหรียญนะครับเนาะดู ความคมชัดนะครับเนื้ออัลปาก้าถึงยุคนะครับเนาะ ดูขอบตัดนะครับตัดฉีกนะครับแล้วธรรมชาติ การสร้างในยุคนั้นนะวันนี้นะ ดูด้านหลังนะครับเนาะ ดูเมตตาท่านนะครับ นี่ ไหลผมท่านนะครับแล้วดูนะครับนี่ ปั๊มกระแทกนี่ดูผิวเหรียญนะครับเป็นเส้นเส้นเส้นๆนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของพระปั๊มไหมครับดูนะนะครับ นี่นะครับผมนะ นะครับก็ หูเหรียญเรียบร้อยนะครับเนาะ นี่นะครับผม นี่นะครับเนาะ พระแท้นะครับพี่ๆนะครับพระแท้เขาดูง่ายครับพี่ๆนะครับแต่ถ้าพระดูยากเนี่ยส่วนมากจะไม่ดีนะนะ พระแท้เขาจะมีเสน่ห์ครับนี่นะครับ เห็นไหมครับเขาดูง่ายครับนะครับมันเป็นธรรมชาติของพระแท้นะครับ แล้วก็ธรรมชาติวิธีการสร้างเนื้อหาอะไรต่างๆต้องไปด้วยกันนะครับนะ ดูพระนะครับใจเย็นๆนะครับนะใจเย็นๆนะครับเราดูเราต้องหาคำตอบให้ตัวเองได้นะครับ นะครับนะคมชัดเนื้อปากกาปีสองห้าไว้นะหูเหรียญชัดนะครับนะขอบตัด ขอบตัดตรงยุคนะครับนะ นี่ครับเห็นไหมครับ ตัดฉีกหรือตัดเนื้อทรายนะครับเห็นไหมครับ ขอบตัดตรงยุคนะครับเนาะแล้วก็นี่คมชัดนะครับเนาะ นี่เส้นเสี้ยนนี้เกิดมาจากอะไรอ๋อปั๊มกระแทกไง มันก็แค่นั้นเองนะพี่แบบมันไม่ได้ยากเย็นนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนั่นแหละที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ